じゃあもう一回拍手で呼んでください。
มาแดนซ์กันหน่อยดีกว่า มา เจ๊เจ๊เจ๊ เจ๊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  ว่าเอียเธอดูถึงจะได้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะเรียกมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแค่คอยทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมย จนเธอมาขอเบอร์โทรของทางแล้วเอ๋ยอยากบอกจังเลยที่บ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่บอกว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร ขอเสียงหน่อย ใจคงบอกอยู่ ว่าเธอโดนซิ้วก็มีมือดีโทรไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจยังมีไว้ก่อนและดีมากมาก เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้
จะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้ร แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอก
ขอบคุณมากครับ
ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอา ใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร สุดท้ายแล้ว เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ
เดี๋ยวกว่านี้
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจะนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
ขอเสียงกับวิดีโอนะครับผมกูกิจด้วยนะฮะ
ขอบคุณน้ำมนต์ด้วยครับขอบคุณมาก
ด้วยนะครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้พิเศษจริงๆนะครับแบบว่ามีศิลปินรับเชิญ บนเวทีเยอะมากเลยนะครับ
特別ですね。みんな
นี่มันนอกสคริปต์เนี่ย
นอกสคริปต์นะน้องกันน้องโดมก็ตกใจทำไมมีแดนเซอร์วิ่งกันออกมาเพียบเลย
สนุกไหมครับ เอาอีกเหรอ
ไม่มีเวลาแล้วไม่มีเวลา ไม่มี ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวน้องกันน้องโดมนะครับยังอยู่กับเราในช่วงจับรางวัลนะครับเดี๋ยวรอถ่ายรูปได้ครับ
この後ですね、抽選会にも一緒にお手伝いしてもらいますので、誰か超にラッキーな人は直接ですね、いろいろいただけるかもしれませんので、お待ちください。
โอเคเดี๋ยวให้น้องกันกับน้องโดมนะครับกลับไปนั่งพักที่ห้องรับรองก่อนนะ
ちょっと休憩してもらいましょう。ありがとう。
เมื่อกี้เห็นพูดแล้วรู้สึกว่าหอบไม่ไหว เมื่อกี้เต้น
そうね。はい、ありがとうございました。
ありがとうございました。
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจอกันเจอกันเจอกัน
また会いましょう。